สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับของการเฉลยโจทย์ปัญหา 6.2 ในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับในคลิปแรกผมได้เฉลยในข้อ 1 ข้อ 2 ไปแล้วนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยข้อถัดไปครับคือข้อ 3 ขอเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ อันนี้ข้อ2จบไปแล้วนะครับมานี่ข้อ 3 นะครับ ก็คือ ต่อจากคลิปที่แล้วนะตอนที่เราแก้สมการแบบนี้นะครับ ผมใช้วิธีแทนค่าให้ดูละ พอมาในคลิปนี้ผมก็เลยเดี๋ยวผมใช้ Chinese Remainder Theorem ให้ดูบ้างนะครับจงหาคำตอบของระบบสมการต่อไปนี้นะครับอันนี้ก็ให้มา 4 สมการนะ ที่จริงยังแทนค่าได้นะ เพราะโมดูลัสเนี่ยมันยังเป็น 2 3 5 7เนี่ยแทนแป๊บเดียวก็ออกละนะครับ แบบวิธีแทนค่าก็คืออยู่ในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาใช้ Chinese Remainder Theorem ให้ดูบ้างนะเนี่ยผมก็เลยเขียน method 1คือนั่งแทนค่าไปนะ ซึ่งอยู่ในคลิปที่แล้ว พอคลิปนี้ก็นะวิธีที่ 2 บ้างแล้วกันนะใช้ Chinese Remainder Theorem ซึ่งอันนี้มี 4 สมการนะแล้วก็แต่ละสมการผมจะมองเป็น อันนี้ก็คือ x คูณกับ a 1 mod m 1นะ ไปเรื่อยๆจนถึงอันที่ 4 ก็ x คูณกับ a 4 mod m 4นะครับ แล้วสูตรเนี่ย ใน Chinese Remainder Theorem นะเอ้ยเดี๋ยวลืมไปก็ลองต้องเช็คก่อนนะ ก่อนจะใช้ Chinese Remainder Theorem นะว่าเวลามาดูไอ้พวกโมดูลัสพวกนี้นะครับแต่ละคู่ต้องมีหรมเป็น1นะ2 3 2 5 2 7เนี่ยนะครับ3 5 3 7 5 7เนี่ยพวกนี้นะเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยเนาะดังนั้นแต่ละคู่นี่เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์กันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใช้ Chinese Remainder Theorem ได้นะครับ พอจะใช้ก็ ใส่สูตรได้เลยนะก็คือสูตรนี้นะว่าคำตอบของสมการแบบนี้นะครับ อยู่ในรูปนี้นะก็คือ a 1 m 1 m 1 prime a 2 m 2 m 2 prime ไปเรื่อยๆ จนถึง a 4 m 4 m 4 prime เพราะมี 4 สมการนะครับ โดยที่ a 1 a 2 a 3 a 4พวกนี้ก็คือตามนี้เลยนะ 1 2 3 4เนี่ยเรียงมานะ ตามที่ผมเขียนตรงนี้นะครับเนี่ย นะ a 1เท่ากับ 1 a 2เท่ากับ 2 a 3เท่ากับ 3 a 4เท่ากับ 4นะครับเรียงมา ต่อมา m ก่อนนะยังไม่ใช่พวก m ใหญ่ พวกนี้นะ m เฉยๆนะครับไม่ใช่ m1 m1 prime อะไรทั้งนั้นนะ m ใหญ่ก็คือเอาโมดูลัสคูณกันหมดนะครับ ก็ 2 3 5 7 210 ส่วนพวก m1 m2 m3 m4 เนี่ยก็คือเอาโมดูลัสคูณกันหมดยกเว้นตัวนั้น เช่น m1 คือยกเว้นตัวแรก m2 ก็คือยกเว้นตัวที่2นะ m3 ก็คือยกเว้นตัวที่ 3 m4 คือยกเว้นตัวที่ 4 นะงั้น m1 เนี่ยก็คือคูณกันหมดยกเว้นตัวแรกนะก็คือ3คูณ5คูณ7นะครับ ซึ่งก็คิดเลขไม่ยากเนาะออกมาเป็น 105 นะ พอตัวที่ 2 ครับ คูณกันหมดยกเว้นอันที่ 2 ก็คือ2คูณ5คูณ7นะครับ เป็น 70 นะ M3 ก็คือเอาโมดูลัสคูณกันหมดนะ ยกเว้นตัวที่ 3 ก็ออกมา 2 3 6 6 7 42 เนี่ยนะครับ ต่อไป M4 ครับ ก็คูณกันหมดยกเว้นตัวที่ 4 นะครับ2คูณ3คูณ5ครับ ออกมาเป็น2 3 6 6 5 30 นะครับ ตามนี้ ก็ได้ M1 M2 M3 M4 มาละ ต่อไปพวก m prime พวกนี้นะ ก็คือต้องแก้สมการเพิ่มเอานะ ก็คือแก้สมการว่านะm1 m1 prime เนี่ยจะต้องเป็น1 mod ตัวแรกนะครับ แล้วก็ m2 m2 prime เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น1 mod ตัวที่2นะครับ mod 3 แล้วก็ m3 นะครับ m3 m3 prime เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น1 mod ตัวที่ 3 แล้วก็ m4 m4 prime เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น1 mod ตัวที่ 4 นะครับไอ้ m1 นี่เราหามาแล้วผมก็เลยแทนมาเลยนะครับ m1 m1 prime เนี่ยนะ แล้วก็ m2 m2 prime ก็คือเนี่ย m2 หามาแล้วนะครับ แล้วก็ m3 m3 prime เนี่ย m3 หามาแล้วนะครับ แล้วก็ m4 m4 prime ก็ m4 หามาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหา m1 prime m2 prime m3 prime m4 prime จากสมการพวกนี้นะครับ อันนี้มัน mod 2 ก็ตรงนี้ mod 2 เหลือ 1 นี่แก้เสร็จแล้วนะครับ ได้ m1 prime เป็น1 mod 2 อันนี้ 70 mod 3 นี่มันเหลือ 1 เหมือนกันนะ ก็ไม่ต้องแก้อีกนะ m2 prime เป็น1 mod 3 42 mod 5 นี่มันเหลือ 2 นะ ยังต้องแก้อยู่เนาะ ยังแก้ไม่เสร็จ ยังมีสัมประสิทธิ์แปะอยู่ แต่มันคิดเลขง่ายนะ ก็คือเอา 3 คูณทั้งสองข้างก็เห็นละ 3 2 6 mod 5 คือ 1 เอา 3 ก็เหลือ 1 คูณ 3 ตอบนี่นะ2 mod 7 เช่นกันต้องคูณ 4 นะ คูณ 4 เป็น 8 นะ คูณ 4 ทั้งสองข้างเนี่ย เป็น 8 กับ 4 เนี่ย แล้ว 8 มันคือ1 mod 7 ก็เลยเหลือแค่ 4 อย่างนี้นะ ได้ m1 m2 m3 m4 แก้สมการออกมาเรียบร้อยนะ ก็ใช้ตัวแรกเลยนะ1 mod 2 ก็ใช้ 1 เนี่ยแหละนะ ไม่ได้ต้องไปใช้ 3 ใช้ 5 เนาะจะมันตัวเลขง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลือกใช้ตัวเลขง่ายนะ ก็คือ m1 prime เป็น 1 m2 prime เป็น 1 m3 prime เป็น 3 แล้วก็ m4 prime เป็น 4 แล้วกัน เอาไปใส่สูตรนี้นะครับอ่ะ a1 a2 a3 a4 บอกแล้วคือพวกนี้นะ 1 2 3 4 เรียงมานะครับ 1 2 3 4 นะครับ หรือดูตรงนี้ก็ได้นะ ส่วน m1 m2 m3 m4 หามาแล้วตรงนี้นะครับ105 70 42 30 นะ105 70 42 30 นะครับ ต่อไป m1 prime m2 prime m3 prime m4 prime หามาแล้วนะครับ ตรงนี้ 1 1 3 4 นะครับ 1 1 3 4 ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็นั่งคิดเลขไปนะเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ก็ได้105เนี่ยนะครับ อันนี้คูณกันได้140อันนี้นั่งคูณไปนะ อันนี้ผมคูณให้ละนะ ถูกไหมเนี่ย9 4 3 6 9 2 18นะ3 7 8อ่ะถูกต้องนะ อันนี้ก็นั่งคูณไปนะ อันนี้คูณไม่ยากเนาะ4 4 16 16คูณ3ได้40048 มีศูนย์เข้าไป 480 นะครับ แล้วก็นั่งบวกกันเสร็จแล้ว mod 210 นะทำไม mod 210 นะ ก็คือตาม Chinese Remainder Theorem เนี่ยสมการแบบนี้เนี่ย ก็จะมี unique solution modulo ผลคูณพวกนี้นะครับ ผมก็เลยมี m ตรงนี้คือ 210 เนี่ย 210 เดียวกันนะ เอามาคูณกันหมดละก็คือเอาพวกนี้บวกกันเสร็จแล้วคิด modulo 210 ได้ 53 แสดงว่าสมการพวกนี้นะครับระบบสมการนี้นะครับมี คำตอบนะก็คือ x คงกับ53 โมดูโล210นะครับ ก็ จบละข้อ3นะครับ เดี๋ยวย่อนิดหนึ่งเนาะ จะได้ไม่งั้นชี้แล้วมันไม่เห็นนะครับ ข้อ4นะครับเอาข้อ4สั้นเนาะ ข้อ4จงหาจำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะครับที่หารด้วย2 3 6และ12แล้วเหลือเศษ1 2 5และ5ตามลำดับ หารด้วย2เหลือเศษ1ก็คือ1 mod 2นะสมการนี้ แล้วก็หารด้วย3เหลือเศษ2นะ หารด้วย3เหลือเศษ2นะครับแล้วก็ หารด้วย6เหลือเศษ5เนี่ยหารด้วย6เหลือเศษ5หารด้วย12เหลือเศษ5นะ ก็คือ ให้หา จำนวนเต็มบวก x แล้วกันนะเรียกว่า x เนี่ยหาจำนวนเต็มบวกเรียกว่า x เนี่ยนะครับ ที่มีสมบัตินี้ก็คือหา x ที่มีสอดคล้องกับ congruence พวกนี้นะครับ ดังนั้นโจทย์ก็คือการแก้ระบบสมการ congruence นั่นเองนะ คราวนี้มันรวบง่ายมันบังเอิญรวบง่ายนะครับเพราะว่าอะไรนะ คือทั้ง2ทั้ง3ทั้ง6เนี่ยหาร12ลงตัวหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ย การที่มันเป็น5 mod 12เนี่ย พอมาคิด mod 2นะ เนี่ย5มันก็คือ1 mod 2นั่นแหละนะครับ นะแล้วก็พอคิด mod 3เป็นไง5 mod 3ก็คือ2 mod 3นะ แล้วพอคิด mod 6นะ5 mod 6ก็คือ5 mod 6ดังนั้นเนี่ยทั้ง3อันนี้นะครับคือมันโดนครอบด้วยอันเดียว ดังนั้นก็คือไม่ต้องเขียนก็ได้ ก็เขียนแค่อันเดียว ก็เหมือนกับว่าเรากำลังหาจำนวนเต็มบวกที่สอดคล้องกับ congruent นี้นะ เหลือแค่อันเดียวนะ ดังนั้น จำนวนเต็มบวกทั้งหมดนะที่มีสมบัติแบบนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกที่คล้องกับ5 โมดูโล12นั่นเองนะก็เลยตอบง่ายๆแค่นี้เลยนะนั่นก็คือพวกอะไรจำนวนเต็มบวกที่ว่าคืออะไรพวก5 mod 12คือมันก็จะเป็นพวก5แล้วบวกเพิ่มที่12นะครับ17แล้วก็12ก็เป็น29เนี่ยบวกอีก12นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่41เนี่ยบวกอีก12ก็เป็น53เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับก็มีจำนวนอนันต์นะจำนวนเต็มบวกที่คล้องกับ5 mod 12เนี่ยก็ เริ่มจาก5แล้วเพิ่มที่12เป็นลำดับเลขคณิตอย่างหนึ่งนะครับอ่ะ ก็จบการเฉลยโจทย์ปัญหาข้อ4นะครับเดี๋ยวลบนี้ก่อนนะเดี๋ยวเลอะเทอะ เราต่อข้อ5เลยก็ได้นะข้อ4มันสั้นนะครับ ข้อ5ก็สั้นเหมือนกันดีละนะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเนาะ3ข้อพอแล้วกันนะ ถ้า4ข้อเดี๋ยวยาวเกินมาดูข้อ5เลยนะครับ ข้อ5เนี่ย เขาบอกว่าถ้า fx ของกับ0หมด p นะมี j คำตอบนะเมื่อ p เป็นเฉพาะนะครับ ตอนนี้คือ p เป็นเฉพาะนะ p เป็นเฉพาะแล้วก็สมการ fx ของ0หมด p เนี่ยมี j คำตอบส่วนสมการนี้อะไร gx ของ0หมด p ไม่มีคำตอบนะจงพิสูจน์ว่าสมการนี้มีเพียง j คำตอบเท่านั้นนะ พิสูจน์ได้โดยง่ายเลยนะก็คือเรากำลังพิสูจน์ตัวนี้แล้วว่ามีกี่คำตอบผมก็พิจารณาสมการนี้เลยครับเนี่ยลอกมาเลยนะลอกมานะครับแล้วก็เราก็ใช้สมบัติของ นิยามของโมดูลัสเนาะแล้วก็สมบัติของจำนวนเฉพาะ อาการที่ fx gx เท่ากับ0 mod p เนี่ยก็คือ เอา fx ลบ gx ลบด้วย0นะซึ่งก็คือตัวเนี้ยเหมือนเดิมเนาะ หารด้วย p ลงตัวนะ ซึ่งเวลา p หารนะขอเขียนก่อนนะครับขอเออแล้วผมลืมเขียนอีกหนึ่งบรรทัดเนาะเลยต้องเขียนเพิ่มอยู่ดีนะ คือไออันแรกเนี่ยมัน equivalent กับ fx กับ gx เนี่ยนะครับ fx gx เนี่ยนะครับลบ0ก็คือตัวเนี้ยนะ หารด้วย p ลงตัวนะ p หารตรงนี้ลงตัวแล้วใช้สมบัติของจำนวนเฉพาะว่าเวลาเรามี p หาร a คูณ b เนี่ยเราสรุปได้ว่า p หาร a หรือ p หาร b นะครับผมก็เลยเขียนตรงนี้นะ ว่าจากอันแรกเนี่ยมัน equivalent กับตัวนี้ และอันนี้ใช้สมบัติจำนวนเฉพาะก็ออกมาเป็นอันนี้นะครับว่า p หาร fx หรือ p หาร gx เอากลับ congruence เหมือนเดิมครับ p หาร fx ก็คือ fx เป็น0 mod p p หาร gx ก็คือ gx เป็น0 mod p คราวนี้ เขาบอกว่าไอ้สมการเนี่ยที่จริงมันไม่มีคำตอบ ดังนั้นตรงนี้จริง ๆ ไม่เกิดขึ้นนะ นั้นมี p หรือ q และ not p นะคือ not p นะไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ p นั่นเองนะ แสดงว่าสมการนี้ นะก็ต่อเมื่อมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือ equivalent กับการแก้สมการนี้แหละนะดังนั้น คำตอบของสมการนี้มันก็อันเดียวกับคำตอบของสมการนี้ แล้วสมการนี้นี่โจทย์บอกว่าอะไรมี j คำตอบ สมการนี้ก็ต้องมี j คำตอบด้วยแค่นั้นเองนะ ก็เลยจบ การพิสูจน์ข้อ 5 แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปถึงจะเป็นการเฉลยข้อ 6 ก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ